สวัสดีครับผมนายนัทธพงศ์ พรหมราชโค้ชเบลจากโรงเรียนกีฬานครพนม
โอเค การ MOU กันมากับนครพนมกับพราม เขาส่งโค้ชมาที่นี่ ถูกไหม
ครับผม
โค้ชมาทำอะไรบ้างครับตอนนี้หน้าที่เป็นยังไงบ้าง
ก็ศึกษาดูงานครับแล้วก็ นำ สิ่งที่พราหมณ์ครับ สอนก็จะไปพัฒนา ที่โรงเรียนกีฬานครพนมครับ
ก่อนหน้านี้โค้ชทำอะไรมาบ้างครับ
ก่อนหน้านี้ผมเป็นผู้ช่วยที่โรงเรียน เทศบาล 6 นครอุดรธานีนะครับเป็นผู้ช่วยโค้ช นะครับทำเกี่ยวกับ นักฟุตบอลในโรงเรียนครับ
ครับ ผมถามก่อน ที่เรียนโค้ชวะ ยัง
อบรม intro ครับพื้นฐาน
อบรม T อบรม G
ครับที่
มันคืออะไร
intro
Intro
ครับผม
โอเค มาที่นี่ ที่มาเห็นวันนี้ที่เห็นเบื้องต้นเนี่ยเห็นอะไรจากสนามซ้อมแห่งนี้บ้างครับ
เห็น ความเป็นมืออาชีพครับที่จะ นำไปพัฒนา เด็ก ที่จังหวัดนครพนมครับ
เด็กๆเป็นไงครับ
เด็กๆตื่นเต้นครับมีความตั้งใจที่อยากจะซ้อมกับมืออาชีพ ก็ สำหรับตัวแทนของนักฟุตบอลโรงเรียนกีฬานครพนมนะครับก็ คัดมาทั้งหมด5คนก็จะเป็นรุ่น17ปี3คน14ปี1คน15ปี1คนนะครับก็จะเป็นตัวแทนของโรงเรียนที่ได้รับคัดเลือกจากสตาฟโค้ชในโรงเรียนแล้วก็ ท่านประธานนะครับ ที่รับผิดชอบก็ มา ฝึกซ้อมนะครับเพื่อร่วม กับทีมพาม นะครับเพื่อจะ นำความรู้ตรงนี้นะครับมาพัฒนาตัวเองแล้วก็มาเป็น แรงบันดาลใจให้กับตัวเองนะครับในวันข้างหน้าเพื่อจะเป็นนักบอลอาชีพครับ
สุดท้าย ฝากอะไรกับเด็กนครพนมเขาอาจจะได้ดู
อยากจะฝากถึงเด็กนครพนมนะครับที่ถึงจะอยู่ต่างจังหวัด แต่ โอกาส ที่อยู่ไกลนะครับแต่มี ผู้หลักผู้ใหญ่ใจดีนะครับเพื่อนำมานะครับเพื่อมอบโอกาสตรงนี้ นะครับเพื่อ จะมาพัฒนาในเรื่องฟุตบอลนะครับโอกาส นะถึงจะเราจะอยู่ต่างจังหวัดแต่เราก็ โอกาสนะครับ ไปถึงเรา นะครับถึงจะอยู่ไกลแต่โอกาสไปถึงเรา นะครับ ก็ อยากฝากให้เด็กๆมีความตั้งใจในจังหวัดนะครับมีโอกาส นะครับกันทุกคนครับผม